สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ กับ Perfectcar นะจากรถมือ 2 ของเรานั่นเอง วันนี้เบียร์ก็ขออนุญาตเอารถ TOYOTA Camry นะคะ มารีวิวให้ดูกันนะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เป็นรุ่นตัว G กำลังแรงม้าของเขาสูงสุดอยู่ที่ 167 แรงม้าเลย แล้วก็ให้แรงบิดอยู่ที่ 199 นิวตันต่อเมตรนะคะ เรียกได้ว่าความแรงนี่ไม่เป็น 2 รองใครเลยสำหรับรุ่นนี้ ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าจะออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็หรูค่ะสำหรับตัว Camry ตัวนี้นะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมหรูๆแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ HID นะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขาก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย แล้วก็เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ ไฟตัดหมอก ด้านล่างมีให้นะคะ แล้วก็ครอบคิ้วโครเมียมตัวนี้แบบหรูนะคะ ตัวนี้สวยมากเลย สภาพด้านหน้าสีโดยรวมแล้ว คันนี้เรียกได้ว่าไม่มีที่ติเลยนะคะ รอยลักยิ้มรอยสะเก็ดหินใดๆไม่มีเลยสำหรับคันนี้ เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ ตัวนี้ มาจาก Toyota เลย ระบบช่วงล่างเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ ตัวนี้ระบบเบรก ABS แล้วก็มีระบบเสริมแรงเบรก BA ใส่เข้ามาให้ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก EBD เขาก็ใส่มาให้นะคะสำหรับตัวนี้ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut อิสระนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็พร้อมเหล็กกันโคลงให้ด้วย ด้านมือเปิดประตูของเขาก็ยังครอบคิ้วโครเมียมมาให้นะคะ เรียกได้ว่าออกแบบมาค่อนข้างที่จะหรูมาก มีมาให้ทั้ง 4 บานเลย ขอบประตูนะคะ ตัวนี้ขอบล่างขอบบนก็โครเมียมมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ เรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายบ้างค่ะ ด้านท้ายก็จะมีไฟท้ายแล้วก็มีโลโก้ 2.0G มาให้แล้วก็พร้อมด้วยตัว Camry ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมมาให้เป็นเส้นแบบนี้ให้ เสริมในเรื่องของการมีมิติ ในการมองเห็นด้านท้ายของรถนั่นเอง เซ็นเซอร์มีมาให้ 4 จุดค่ะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกหลังเขาก็มีมาให้แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED ค่ะรุ่นนี้ ระบบไล่ฝ้าหลังมีมาให้ค่ะ เรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะ ว่าเขาจะให้ลูกเล่นอะไรมาบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารตัวนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีเบจนะ แล้วก็ตัวแผงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดลายไม้มาให้เพิ่มในส่วนของตัวความหรูหรามาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะ ดูน่าใช้แล้วก็ดูเรียบหรูค่ะสำหรับ Camry คันนี้นะ เริ่มกันจากในส่วนของตัวเบาะกันก่อนเลย เบาะตัวนี้เป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งสองด้านเลยนะ ฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ พวงมาลัยออกแบบมา ได้ค่อนข้างที่จะสวยค่ะ เป็นสีก้านแล้วก็หุ้มหนังมาให้ มีในส่วนของตัว ควบคุมพวกเครื่องเสียงเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะ ในส่วนของตัวนี้ด้านซ้ายก็คือ ลดเสียงนะคะ เพิ่มเสียง แล้วก็เปลี่ยนโหมดต่างๆ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านขวาก็จะเป็นกดดูรอบหน้าจอต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ เนี่ยค่ะ มีการ cruise control มาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะมีระบบตั้งล็อกความเร็วให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดได้นะสำหรับตัว cruise control ของเขา ระบบไฟหน้าเป็นแบบออโต้ค่ะ ตัวนี้มีระบบเปิดไฟออโต้ให้ด้วย แล้วก็ระบบเปิดปัดน้ำฝนแบบออโต้ได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ กระจกมองข้างขึ้นลงแบบไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียวพร้อมด้วยระบบป้องกันการหนีบให้นะจ๊ะสำหรับคันนี้นะ
บานเลยนะสัมผัสเดียวสี่บาน
ใช่เป็นทั้ง 4 บานเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเขาก็ปรับพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับองศาต่างๆ ก็ใช้ระบบไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ มีในส่วนของตัวระบบป้องกันการลื่นไถลมาให้พร้อมด้วยระบบ Blind Spot นะคะ ตัวนี้จะเตือนจุด รถจุดอับในสายตานั่นเองนะสำหรับคันนี้ ฟังก์ชันใส่มาให้ค่อนข้างครบค่ะ มีตัว Memory ปรับเบาะให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ได้ทั้งหมด 2 ตำแหน่งเลยนะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ รองรับวิทยุ FM AM CD MP3 ได้นะคะสำหรับคันนี้ USB AUX ได้ แอร์แยกค่ะ ซ้ายขวาเลยสำหรับแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์แบบออโต้แยกอิสระซ้ายขวาด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็มีระบบหมุนเวียนภายในภายนอกตัวรถมาให้นะคะ ระบบไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังมีมาให้สำหรับตัวแอร์นะ ตัวม่านบังแดดกระจกหลังก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะสำหรับตัวนี้เป็นออปชันที่ค่อนข้างที่จะ จำเป็นอยู่นะ เวลาที่เราขับรถออกไปร้อนๆเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะคะสำหรับคันนี้
ร้อนคอร้อนคอ
ใช่ ตัวแผงตัวคอนโซลกลางตรงหัวเกียร์เนี่ยก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างหรูนะเป็นลายไม้แล้วก็หัวเกียร์ก็หุ้มหนังแล้วก็ตัดลายไม้มาให้ด้วย ระบบเกียร์ CVT 6 สปีดค่ะรุ่นนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตให้ด้วยสามารถทดเกียร์เองได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เวลาที่เราขึ้นเขาลงเขาเนี่ยใช้โหมดสปอร์ตได้เลยนะคะช่วยได้ค่อนข้างมากเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นกระจก ตัดลดแสงแบบอัตโนมืออยู่ยังไม่ใช่อัตโนมัตินะ <laughs> แล้ว ก็ ค่อนข้างที่จะยังดูใหม่อยู่นะคะสำหรับตัว Camry ที่ใครที่ตามหารถ segment ใหญ่ๆที่ใช้งานได้ดี charger wireless เขาก็ใส่เข้ามาให้นะสำหรับรุ่นนี้นะชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้ด้วยนะคะ ช่องเก็บของให้มาค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็กว้างมีแอร์ได้ให้ด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังตรงนี้ อาจจะอยู่คอนโซลตรงนี้ ให้เจมพาไปดูนะคะ เขาเรียกได้ว่าออกแบบมาฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยดู หรูแล้วก็ดูน่าใช้มากๆในส่วนของตัวความปลอดภัยแอร์แบ็กก็ใส่มาให้ทั้งหมดรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้มีในส่วนของตัวคู่หน้านะคะแล้วก็ด้านข้างแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ม่านนะคะ ม่านนิรภัยแล้วก็เสริมในเรื่องของหัวเข่าให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้เรียกได้ว่าระบบความปลอดภัยเขาใส่มาค่อนข้างที่จะครบ VSC เขาก็ใส่มาให้ระบบควบคุมการทรงตัวนะคะสำหรับ Camry รุ่นนี้สภาพภายในห้องโดยสารนี่ไม่ได้แพ้ภายนอกเลยเบียร์บอกได้เลยว่าใครได้ไปนะคันนี้เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนใครที่กำลังตามหารถมือสองสภาพดีๆไซส์ผู้บริหารเนี่ยคันนี้นี่เหมาะมากๆสำหรับคุณที่จะเอาไปใช้งานนะแล้วเดี๋ยวเบียร์พาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็เรียกได้ว่าเบียร์ไม่ต้องพึ่งตากล้องแล้วนะคะเพราะว่ามันมีในส่วนของตัวโช้คอัพฝากระโปรงคู่หน้านะตากล้องไม่มีประโยชน์แล้วนะเปิด
ไม่มีโชว์ก็ไม่ไหว
ใช่
ยกไม่ไหว
<laughs> ใช่เปิดปิดได้ด้วยมือเดียวนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องน็อตยังเดิมๆค่ะน็อตเดิมคานเดิมทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมจากโรงงานนะ รอย mark สีต่างๆยังอยู่นะคะตัวนี้เราไม่ได้มาแต้มเองนะแต้มได้ไหมแต้มไม่ได้นะ
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้
<laughs> อ่ะ ด้านบนแผ่นเพจ ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่นะแล้วก็รอยเม็ดอาร์คยังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีเดิมอย่างแน่นอนนะเพราะว่าในส่วนของตัว Perfectcar ของเรารับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะเราไม่ขายนะใครที่ดูอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเบียร์พูดทุกคลิปเลยเพราะว่าเรารับประกันจริงๆแล้วก็ในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยดูให้แล้วสภาพพร้อมใช้งานทุกอย่างค่ะไม่มีตัวไหนชำรุดแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีอยู่น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะคะรุ่นนี้ฉนวนกันความร้อนด้านบนก็ยังอยู่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง เรามาดูในส่วนของตัวราคากันบ้างค่ะว่าราคาตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคค่ะ ขออนุญาตสรุปราคาให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเบียร์ขออนุญาตทวนก่อนนะ รถคันนี้เป็นปี 2016 นะคะ เป็น Toyota Camry เครื่องยนต์ 2.0G กำลังแรงม้าอยู่ที่ 167 แรงม้านะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่แค่ 667,000 บาทสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถกับเรา ก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 นะคะ หรือลูกค้าจะโทรมาตามแคปชั่นด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเบอร์โทรทีมงานเราใส่ไว้ให้แล้วนะคะ 667,000 บาท ที่สำคัญโปรโมชั่นออกรถ 100 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมโปรโมชั่น top up เราก็มีให้จองเท่าไหร่ลดเท่านั้น ก็คือถ้าคุณจองมา 5,000 ได้ลด 5,000 แต่สูงสุดเราให้จองได้ถึง 30,000 เลยสำหรับรถคันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะออกรถโปรโมชั่น 100 บาทกับเรา คันนี้ผ่อนอยู่แค่ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญเรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปี แถมให้กับคุณเต็มๆอีกด้วยนะคะ แล้วก็รับประกันสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร เราก็มีให้ วันรับรถเรามีบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าอีกด้วย ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่กำลังดูคลิปอยู่ รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะ แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าลูกค้ากดติดตาม คุณจะไม่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็รถสวยๆ ที่ทาง Perfectcar นำมาอัปเดตทุกวันค่ะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ